สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องพวกเขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนา บ่ได้ไปไสดอกนี่มาฮอดบ้านแล้วก็อยู่ทงไฮ่ทงนาออกมาทงมาทามานอนเล่นนั่งเล่นอยู่พี่กับบรรยากาศ แดดสีอ่อนๆ มาคุยมาจากันนะพี่น้อง เป็นจังซี่ละคือจังซุมื้อ คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ละอยู่ทงไฮ่ทงนากับบรรยากาศในมื้อแลง บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี โอ้ แดดขนาด สี่ห้าโมงแลงนี่ เกษตรกร <laughs> เกษตรกรพี่น้อง ปลูกผักปลูกมี บ่ว่าสิเป็นบักอื้อบ่ว่าสิเป็นผักหอมบัวผักหอมเปร ผักกาดบ่นี่ ผักหยังนี่
บุ๋มผักสลัด
ผักสลัดตินี่
อืมผักตังโอ
อืมท่านเองไง
โอ้แม่น ผักคะน้า
ท่านเองไงพี่น้องหัวก็ปลูก บ่เกิน บ่เกินสองอาทิตย์ <laughs> เดี๋ยวก็เห็น ยอดโผล่ขึ้นมาอันนี้เอาเบี้ยมาเกิดมาปลูกพี่น้องก็เลยเห็น นกเป็ดนกเป็ด นกเป็ดนกเป็ด คือบ่เอาไม้เท้าขึ้นเนี่ยน่ะถุงพลาสติกนั่นน่ะ ไป เอา ไม้ไปเท้าถุงพลาสติกขึ้นด้วยน่ะ เดี๋ยวจะน้อยจังเดี๋ยวจะน้อยจังเอาเงี้ยเมื่อวาน กินดอกมันลึง ผู้ใดมันได้ยินเสียงคนมา อืม ติดเอียง อืมบ่ได้ยินดอกมันอยู่ไกลอยู่เสียงพ่อดังแมวแมวนี่ บ่ได้ไปเปิดอยู่ไกลเนาะ อื นี่ซุ่มปลูก ซุ่มเอาหัวมาปลูกด้วยนี่ กำลังขึ้น หอมแบง ผักอีหยังนี่
ผักกาด
เออคือ คือวานทีแท้
ผักกาดดอก
หมาไม่เหยียบพ่อไหม
เกิดน้ำกันยังไงวะ
วานทีพูด
ผักอันผักบัวที่แม่ให้ได้หั่น
ซุ่มหอยอยู่เฮียนน่ะ
หอมแดง
อันที่อันแบงมาปลูกน่ะบ่
อย่าขึ้นไปได้อลูก
กูแม่ ตีกูจะล้มแม่
กูได้ทิ้งแม่มึงยางลูกอีก ทุกวางยางลูกอีกว่าว่าคนล้ม ไอ้ยามครับแม่
ขอเล่น เล่นไม่ได้ เล่นยัง เล่นยังไง ห้ามพูด
หอมแดง พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
ไปเบิ่งอันนี้เงื่อน
คือบ่ไปเอาคือบ่เอากระเทียมมาปลูกนะ
คือว่ากระเทียม
กระเทียมกระเทียมหัว
กระเทียมเลยตัว
บ่แม่นอันนี้ผักหอม
หอมแดงกระเทียม บอก
อืมครับ
หอมแดง เขาเอิ้นหอม
อยู่แบบพอเพียงพี่น้อง
กระเทียม
ปลูกไว้จะกิน
หอมแดงสีขาวก็มีเนาะพ่อ
อืม
หอมแดงสีขาว
นี่
หอมแดงกับสีแดงตัวก่อน
เอาดินมากองไว้แล้วพี่น้องมีแต่สิเฮ็ดเฮือนเด้อบาด
เสียที่ละพ่อ ไฟได้นอนโรงพยาบาล
เพราะไอ้อยู่โรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลเพราะว่าไฟเจ็บดังเจ็บท้องเจ็บท้องอย่างรุนแรง
เฮ้ยเว้าดีเด้ พี่น้องบรรยากาศยามมื้อแลง ครับลมเย็นวีวี
มาเล่นเล่นกันมา กูยุ่งนี่เอา
อ๋อเล่นกองหินละบัด
ว้าว ว้าว ไม่ดิพ่อมาขึ้น พ่อพ่อแล้ว
เจ้าน้อยก็ เจ้าน้อยก็ล่มใส่เหล็กใส่บุกจก
ไปไปนะ ไปมันสิกัดไก่ได้ไป มาแย่นั่นเนี่ยน่ะ มาแย่เร็ว
เดี๋ยวกันแล้วแล้วพี่น้อง วันนี้ก็ย้ายย้ายจากเทือบตรงนี้ ก็สิมาอยู่หมองนี่บ้านแอมดีๆ นิสัย พี่น้อง เฮ็ดโค้งไว้แล้วไม่นานเกินรอ ความหวังต้องมีแน่นอน หลังจากห่างหายไปสองสามมือบ่ได้เอาคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มาได้ไม่เงี้ยจืนกะ มาหอดบ้านหอดช่องเราวางสองมือบ่สำบายพี่น้องอาการ เป็นขั้นเนื้อขั้นตัวคือสิไข่นี่ เป็นหวัดใบแมวล่าตากหมอกก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องได้เบิ่ง
ตีน
ได้สองมือ
ตีน
หลังจากนั้นก็เลยมาเฮ็ดอีก เอาถือว่าคลิปนี้เป็นคลิป สำบายตาสำบายหูสำบายใจกับบรรยากาศยามมื้อแลงทางทุ่งไร่ทุ่งนา
พ่อเบิ้งตีน
อยู่ทางบ้านหมอพี่ละมองยายจืน
บาด
อยู่พี่ละอืม
พ่อเบิ้งตีน เป็นแผล ไปเอาไหมเอาไหมเร็วไหม เร็วไหม เดี๋ยวนะ
บ่ต้องใส่รถเกียร์ยากบ่ต้องใส่รถไถดัน เดี๋ยวเด็กน้อยซุมนี้เรียนจักสองสามมือกับ ปีดปีดแล้ว
สาม
ซ้ำซะไม่แล้วนี่ <laughs>
นั่งมัน แบกกบมัน
เอามอเตอร์ไซค์มาแล่นวิบากแงนแงนแงนอยู่นี่
ไอ้ลูกได้มันใส่นะ ลูกเสือมาดังนี่เลย
ไปพี่น้องมาเลย พาไปเบิ่งป่า วานเหี้ยให้ป่าก่อน กับบรรยากาศ ตอนแรงๆ
บอกมัน
อีหยัง
งานถือแบบปืนจับมองทั้งงาน
อีหยังใหม่
แม่ จับมองทั้งนี้แม่เนี่ยจับมองทั้งนี้
ท่อน้ำบ่ มันใหม่วะ เดี๋ยว เราเห็นไปนี่
เอาก็แล้วต่อให้ล่ะ
บ่ โอ้ย ตูดถุมไฟใส่ท่อน้ำคนเนาะมันเป็นสั่นละบ่เกี่ยวเฮ็ดเบิ่งบ่เบิ่งอะไร อือ พุ่นน่ะเป็ดก็สิมากินแหน่น้ำปลาเด้บัด
อืมมากินตลอด
<laughs> อาหารปลาคืออาหารเป็ดเด้ <laughs> พุ่นน่ะ ตอนนั้นปลาก็คาบ ไปแล้ว <laughs> แต่ลังไงพี่น้อง ถึงเป็ดถึงปลากินน้ำกันเลย ไปเกี่ยไก่บัด ไก่กับบ่หลายดอกพี่น้อง กำลังแพร่ จากไก่เจ็ดแปดตัว กำลังแพร่เดี๋ยวนี้ก็โอ้ขาก็เริ่มอ่อนละ
ไก่ถึงยามนี้มามันไก่มันบ่สำบายแหม ไก่ขาอ่อน นั่นบ่ยั่งอยู่ มันจะไปจัดการบ่ แต่ว่าฉีดยาแล้วไม่ต้องกินละ
เหลือ เหลือเท่าไรกะ
ไม่ได้หรอก
เหลือเท่าไรกะเรื่องก็
โอ๊ยว่าใครยังพี่ฮัน ฮะ มันก็มีหมองใคร
ใครสอน
ใครอยู่
ใครสอนกันบ่
เจ้านี่มันคือใครอยู่นี่มันคือบ่ใคร เจ้านี่มันแม่จะหนีแล้วมันยังก็เป็นใครอยู่คุณหัน แต่ละมันน่ะ โอ้นี่ โอ้ยหามึงเอ้ยอันนั้นมาห้องเนี่ยเท่ามันมีแนวห้องไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใหญ่มันเพราะว่ามัน
เอาเฟี้ยงนั่นห้องนั่น
เออ เอ้ย
ถุงเงินถุงเงินถุงเงิน ถุงเงินถุงเงิน มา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  กวนไก่แล้วบัด
ไล่มันหนีแม่เฒ่า เออน้ำยา เปลี่ยนหมด
ไม่ได้เอาไม้ยาวๆมาเท่า ถุงยางขึ้นจากสาเนาะ
ตายแล้วจะเป็นยังจะเป็นขาอ่อน ซักข้าวไปใส่
<laughs> เรื่องหยังก็สิบ่ยั่งบ่คำบ่คูณ
เออ ศูนย์
เอาน้ำไปใส่
ใส่แล้วได้หันทำยา ผสมน้ำยาไป ใส่มาผสมให้ ซื้อมาเอาแต่ว่านี่บอกก็ซื้อยาฉีดไปนั่น
ก็บรรยากาศน้ำมันแรงอากาศเย็นๆพี่น้อง ไข่บางนึงไม่ได้อาบน้ำสองมือเลย อาบแล้วเด้มื้อเช้านี่ อาบแล้วก็มาตัว ลุกขึ้นอาบน้ำสามโมงก็มาตัวมื้อเช้า ออกห้อนหนาววืดวืดวืดน้ำมูกไหลเนาะ น้ำก็เย็นๆใช่ละบัดนี้
เห็นนั่นบ่
นั่นแหละพี่น้องกับบรรยากาศ บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี
เช้านี่มันแหมบอยู่ในหันแล้วดิมันเป็นหยังจังลงมาไข่อยู่ที่บัดนี้
มื้อเช้าอยู่ในห้างอยู่อ่ะ
แม่นมันอยู่ในห้างหั่นน่ะ มันฉีดยาให้ไก่มันก็อยู่ในหันแล้ว แต่แน่หลอดกันเนาะ
หลอดบนบักขาวนี่
เลี้ยงไก่กับบ่รู้มีแต่อัน แม่ละอันสี่แม่ละสาม
เลี้ยงไก่ก็บ่เป็นคอก คอกหนึ่งถ้าว่าแม่หนึ่งก็สองตัวสามตัวไข่เจ็ดแปดหน่วยบ่ มันหัวก็เริ่มไข่บ่แม่นบ่
มันก็เริ่ม
เออมันไข่แม่สาวเป็นสั่นแล้ว ก็ลูกว่าท่านหลายลูกว่าท่านดก
เอิ้นหมามานำเอิ้นหมามานำมันสิไปมีไก่
มามามาถุงเงินเร็ว
ถุงเงิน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 หาแม่เร็ว
มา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 
มาแล้วมาแล้ว
มามามาเร็วๆแล่น
มามาลูกมามามา
ไปไป
มาไปกินข้าวแล้วแล้วแล้ว อย่ามาท่านนั่นไปกินข้าว อย่ามามาท่านกลับขึ้นแล้ว อย่ามา ไปไปไปกินข้าวไปไปไป เร็ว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  หมดขึ้นแล้วนะ เอาโทษมากกับรับค่ะแม่
อ่ะ เอาพี่น้องบ้านนี่ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สมิสก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้จังมาพบพ้อกันใหม่ สองมือสามมือแล้วพี่น้องผมก็ได้คลิปหนึ่งให้พี่น้อง ได้เห็นแต่ที่ว่าไม่ใช่จืนคือบ่ถ่ายคลิปเนี่ย กล้องกับจักจังไดดอกโทรศัพท์เดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้ง เอาจังพบพ้อกันต่อไปคลิปนั้นนั่นพี่น้องถ้าคอยติดตามชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้พักไว้สักก่อนเดี๋ยวเราจัง คุยกันใหม่จังหาคลิปนั้นคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณหลายๆเอาให้โชคดีมีความสุขคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า